สาวชาล็อตออสตินนะคุณผู้ชมแน่นอนว่าความปังของเธอก็เลยเรียกว่าเป็นปีทองอีกหนึ่งปีของเธอนะค่รับ
ใช
และที่สำคัญนะคู่จิ้นนะครับที่จับคู่กันนะเขาก็มีซีรีส์เร็วๆนี้นะคุณผู้ชมห้ามพลาดนะกับซีรีส์ที่คนรอคอยกับอิงฟ้าชาล็อตที่เขาบอกว่าเล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ล่าสุดนะครับเรื่องราวดีๆยังเกิดขึ้นกับสาวชาล็อตอีกครั้งนะครับเมื่อเธอนะมียอดติดตามนะครับใน TikTok คุณผู้ชมทะลุหนึ่งล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เย้
แน่นอนว่ามีแฟนๆ นะครับเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากนะ พร้อมติดแฮชแท็ก TikTok Charlotte หนึ่งล้านฟอร์นะครับคุณผู้ชม และ keyword ที่ว่า Congrats TikTok Charlotte หนึ่ง เอ็ม ก็คือ หนึ่ง ล้าน M นั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็บอกเลยว่าแฟนๆ
ใช่ค่ะ
นะก็เข้าไปติดตามนะครับใน ไอ จี ของไม่ใช่ ไอ จี TikTok ของสาวชาล็อตกันได้นะ
TikTok
เพราะว่าไปดูแบบว่าคอนเทนต์น่ารักน่ารักนะ ถ้าใครไปดูนะครับต้องหลงเสน่ห์อย่างแน่นอนนะครับ
อืม
ส่วนสาวชาล็อตนะครับก็ดีใจไม่แพ้แฟนคลับเช่นกันนะ เธอได้มาทวิตข้อความขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ จะอยู่เป็นรอยยิ้มของทุกคนไปนานๆเลยแฮชแท็กแฮชแท็ก TikTok ชาล็อตหนึ่งล้านฟอ
ร้านฟอ
เออเรียกว่าปังจริงๆนะกับเธอคนนี้นะ ยังไงใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามเธอนะ ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ กับ TikTok ของสาวชาล็อตออสตินนะ ส่วนผลงานนะก็ปีนี้ก็เรียกว่าน่าจะมีอีกมากมายนะ
ใช
ทั้งแบบว่าพรีเซนเตอร์ก็น่าจะมีนะถ่ายบงถ่ายแบบนะ
่ อืม
ยังไงก็ติดตามความปังของชาล็อตกันได้นะว่าเธอคนนี้เรียกว่าทั้งสวยแล้วก็ทั้งเก่งจริงๆครับ